หอมห่วยห่วยแท้หอมห่วยห่วยแท้ปลาเด็กจับปลาเด็กปาดหอมกักหอมแน่
มาพอกันอีกแล้ว
<laughs> เอามาแต่บ้านได้นี่นะ
เอาก็มาเต้นหนักโคคุณเนาะ
เอาแล้วมาสู้นัดทีนี้นะ
ครับ
ไปตะพืชตะบือตลาดได้กลับไป
บอกลับไปนะอ๋อกลับมานี่ล่ะ
โอ้มานาโอก็มาโคกดูครับผมปลาเด็กปลาเด็กนาโคกหอมห่วยห่วยหอมจนหอนในเมียง
ครับ
<laughs> เอาไม่เกี้ยวงูหวดจ้ะหวดจ้ะ
ไปไว้บัด
อันนี้แนวกินพี่น้องแนวกิน โอ้เก่งกิเล็กสุปักยาจ้าบังม่วงจ้าบังม่วงทุ่งละ20 บาท
จับขึ้นมาแล้ว
ไข่ปิ้งจ้าปลาหมึกปิ้งจ้าแหนมผูกจ้าปลาทูจ้า
ฉะนั้นก็มาลงทะเบียนนะครับเด้อผู้ใดบ่ได้ลงทะเบียนเนี่ยมาลงทะเบียนเด้อ
โอ้ลายเก่งพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นยังสลัดทีนี้นะ
ผู้บางคนบอกว่าโอ้คันไปลงทะเบียนแล้วพอดีบ่ให้ซื้อรถที่เราก็นะไม่ได้มีเงินซื้อว่าหันเวลานะ
สลัดจ้าสลัดจ้า ผักขันจองจ้า
มาเบิ่งมาส่งก่อนคันมากละสั่งจองมื้อนี้คันผู้ได้สั่งจองเด้อ
หอยตากจ้า ป้าดมะม่วงเหมือนหน่วยไงใช่ไหม
คันผู้ได้สั่งจองรถมื้อนี้รุ่นไหนก็ได้เนาะถ้าสั่งจองวันนี้
จานเท่าได้มะม่วงนี่นะ สาวเดียวจะป้า
ลุ้นรับทองคำ
ดหน่วยละ 10 บาทนึงพี่น้องหน่วยบักใหญ่
มูลค่า 15,000 บาท
ซ้ำแค่ซ้ำคาดโตเล็กน้อยพอ โต
รถแล้วรถอีกถึงได้ลุ้นทองรางวัลพร้อม
ป่าพร้อมไก่บานพร้อมจ้า
นะครับฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องพ้องฝ่ายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ห้อยตัก
ได้เข้ามา
ห้อยตักห้อยตักน้ำเลยติฮู
ร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเราชาวอีซูซุนะครับโดยบริษัทโคโยฮามอเตอร์จำกัด้จัดกิจกรรมมาห้าพี่ห้าน้องห้ามองก่อนเอารถ
เห็ดจ้าโอ บักคอ บักคอผลไม้ไทยเลยขายดีเจง <laughs>
ของอีซูซุกับถูกนู้นเลย
บักคอจากคลองหมากผู้เฒ่าจ้า ทุ่งเท่าได้นี่นะทุ่งเท่าได้นี่นะ
รถกระบะสี่ประตูแบบแคบแบบแต่งแบบรถต่ำแบบวัยรุ่นชอบโอ้โหมากมายหลายแบบ
ราคาไทยบ้านเนาะ 20 บาทก็ได้ 40 ก็ได้
มาเลือกเบิง
แถมอีกตืม
นะครับมาเลือกเบิงเลือกช้มแล้วก็มา
โอ ย ถึงแจกถึงแถม
สัมผัสความงดงามมันเหมาะสำหรับ
เพาะ
คนสิ่งคนของ
ไปเก็บมาจะได้เห็ดเพาะนะ
คนเขียงผู้ของฟังว่ามาค้ามาขาย
โอ้ ก็เวโทนนี่โอ้ดีจังเนาะก็เวโทนนี่เนาะ
เอาไว้พาพี่พาน้องไปฟังร้องฟังลำ
แกงเห็ดเพาะใส่น้ำเอาเจาะ
คนไปโอ้ยมวนจริงๆ
กินแล้วทองไข่เอาเพาะ
นะครับคันไปหันมานี้ก็เริ่มมาส่งสะดวกในกองคันมีรถนะเนาะ
เพาะใส่ผักอีตู
คันบ่มีรถแล้วจะไปยากมายากในติดหน่อย
ปลูกเองจ้าธรรมชาติจ้า
ฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตบ้านคำเรียนเชิญพี่น้องเบิดสุคนครับ
ปลูกเองจ้าดอกเคจ้าคาจ้า
มาซื้อกับเขากับงามมื้อนี้เด้อแต่ตำบลกกดูเด้อ
โอ้อึงอึงอึง
แล้วก็ผู้อยู่บ้านใกล้เคียงกันนะครับเด้อมาตลาดมื้อนี้แวะมาเบิ่งรถเบิ่งลายสักวันมาสั่งจองสักวันผู้ได้สั่งจองมื้อนี้เบิ่งแล้วมันทึกใจเบิ่ง้มาเบิ่งแล้วมันทึกใจสั่งจองเลยครับโอ้โหได้ลุ้นทันทีทองคำมูลค่า
อึงทงเธอได้อึงนี่นะ ทุ่งละ 200จะอึงอ่ะโอ จงปองให้หายใจอย่างดี ยานอึงใจขาดเนาะ
15,000 บาทก็พอกันไหมต้องมาจองรถแน่นอน
เห็ดจ้า
เรียนเชิญครับ
เห็ดหูหนู
มาลงทะเบียนก่อนเดินรุ่นรับของรางวัลเด้อเมเด้อ
เห็ดคอนขาว
ครับ
โอ้อันนี้
ทันแนวลงทะเบียนซะก่อนลงทะเบียนซะก่อน
หมูพี่น้องหมู ถึงหมูถึงเนื้อจ้า
พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บ แล้วก็อยู่บริเวณนี้จักหน่อยมีการแสดงไม่มีหมอลำ
โอ้นะ ปลาแห้งจ้าปลาแห้งจ้า
ก็ไม่ธรรมดาเด้อหมอลำอ่ะ อันนี้เด้อ
ปลาแห้งไหมครับปลาแห้งไหมคะ
ซันนี่ หมอลำซันนี่แห่งบ้านเมืองเลยผู้นั้นก็เป็นธรรมดาของคอยครับ
อาหารแห้งจ้าขนมจ้า ไข่ปิ้งจ้ากับข้าวจ้า หมกยังได้ไหม
เขาบอกให้ลงที่
หมกหน่อไม้แถมมาพริกดิ
ขัดเอิญใหญ่ละก็บอกให้หู
เอาแต่ของแถม
ขัดเอิญแม่แล้วมีสุขเขาบนเอิญใหญ่ละก็บอกให้หู
<laughs> หมกหน่อไม้บ่เอา <laughs> เก่งปีจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลย
เต้าหู้จ้าเต้าส่วนจ้าลูกชิ้นจ้า
บ้าไปใส่แฟนเพจเด้อกดไลค์กดแชร์นะเด้อ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า
กดไลค์กดแชร์ไปเสียงอึงเขาได้เป็นให้เป็นค้า ไม่ใช่หรอไม่เสียงอึงนะ เสียงอึงเรากำลังไปรีวิวตลาดเด้อตอนนี้เรากำลังไปรีวิวตลาดอยู่
คุณนะ ลายเก่งพี่น้องสินค้านะ
ทักทายเราได้เด้อเรา
โอ้หมวกวัยรุ่นก็มีพี่น้อง
กำลังย่างเลาะตลาดอยู่เสียงอึงนะ
หมวกครับผม
จักหน่อยได้ฟังลำเด้อพี่จักหน่อยฟังลำ
บักส้มโอบักกูด
โอ้เจ้านั้นมวนมาแต่ก่อนมูเลย
น้ำส้ม
เบิดบานก่อนเบิดบานพวกดูนี่มวนแต่ละผู้เดี๋ยวนี้มวนมาก่อนมู
สลัดโล ทางน้านี่ บักทุเรียนนะ
นะครับแต่อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับคอนเสิร์ต
เอาก็กินแล้วว่าเสียมาซะได้เนาะเฮ้ย
วงดนตรีหมอลำมันนี้อีซูซุนะครับโดยทางอีซูซุบริษัทโกดูน้ำมอเตอร์จำกัดสาขาเลยกับพี่กับ
หน้าร้านอยู่หน้าไปซื้อเอาอยู่หน้าหน่อยบักใหญ่
น้องทางโคกดูของเขาครับเป็นการออกตลาดเป็นการออกบูธเอารถมาให้พี่ให้น้องมาส่งน้อง
โอ้ต้มเนี่ยพี่น้องต้มอันนี้ต้มเนี่ยของเจ้าตีเนี่ยเลยสลัดโลนะ
ก่อนเอาเรียนเชิญ เข้ามาแล้วมาห้องมาที่เรามาลงทะเบียนรู้แล้วค่อยมาบางก้อน เอาเรียนเชิญนะครับเด้อเอาบัตรประชาชนมานำบ่
โอ้
ท่านบอกบัตรประชาชนมานำแล้วมาร้องเพลงชาติให้ฟังก่อน
เนี่ยสดๆใหม่ๆต้มเนี่ยลาบเนี่ย
ใช่ไหม
คุณนะ
มาลงทะเบียน
เนี่ยสดๆจากเคียงพี่น้อง
เรา เรียนเชิญครับ
แดงจึงคืงดีให้
มาลงทะเบียนด้วยครับเดี๋ยวลงทะเบียนก่อน
เนี่ยสดๆเด้อพี่น้องเนี่ยสดๆอยู่ตลาดกกดูเด้อเอาจักโล
บอกถึงบอกส่งอย่างให้มีให้ล่างอย่างเที่ยงนะ
เอาจักโลนี่เอาจักโลนี่นะ
เจ้าหน้าที่ของอิซูซุเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ว่าไงฟังความ
เอาโลหนึ่งดิ
และเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางปลูกมันต้นยาง
โอ้เมาแหน่เมาพิษนะนั่นนะ
มะพร้าวเลย ท่านเป็นเกษตรกรพี่น้องสงสัยแล้วว่าอย่างนั้นมายืนยันชัดเจนว่าเป็นเกษตรกรพี่น้องมีสมุดเขียวบอ
นายตาม เนื้อสด พี่น้อง ตลาดนัดกกดู
ทะเบียนเกษตรกรนะสมุดเขียวนะมีบอ
วันยังแน่ก็วันอังคารกับวันยังก็
สมุดเกษตรกรนะก็เลยว่าเอามาออกรถได้ก่อน
วันพฤหัส วันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับตลาดนัดกกดูวันพฤหัสและวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ
เอามาออกรถได้ สมุดเขียวมา หันแล้วราคาเป็นเกษตรกรได้ส่วนลด 30,000พี่น้องเอ๋ย
ว่าคนหลายพอสมควรสินค้าหลายพอสมควรก็ทางน้านี่เป็นนมพี่น้อง
รถคักรถแน่
นมนี่นะ
ท่านเป็นครูเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์เนาะได้ลด 10,000 เดียว
ซาลาเปาขนมจีบจ้า ตลาดนัดชุมชนบ้านกกดูจ้า
แต่ว่าท่านเป็นเกษตรกรที่สมุดเที่ยวมาเลย
ก็เป็นดังนี้แหละ